สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ระดมกลุ่มโรงพยาบาลหลักของโรงเรียนแพทย์ UHosNet ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และกทม.อย่างใกล้ชิดนะคะ ปรับโรงพยาบาลสนามให้พร้อมรับผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเหลือง และขยายห้องปฏิบัติการร่วมตรวจคัดกรอง และค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เปิดเผยว่าหลังจากที่อว.ได้สนับสนุนโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอก 3 ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอว.จะมีการดำเนินการเพิ่มเติม เพื่อช่วยคลี่คลายสถานการณ์ โดยจะขยายกำลังมาดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง สีส้ม และสีแดงได้มากขึ้น จากเดิมที่ดูแลกลุ่มสีเขียวเป็นหลักด้วยโรงพยาบาลสนาม ทั้งนี้ได้ให้กลุ่มโรงพยาบาลหลักของโรงเรียนแพทย์ UHosNet มาทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และกทม.อย่างใกล้ชิด ในการรับผู้ป่วยกลุ่มสีแดง สีส้ม และสีเหลืองเข้ม ส่วนโรงพยาบาลสนามที่อว.เปิดดำเนินการอยู่แล้ว จะปรับเพิ่มเติมให้พร้อมรับผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มสีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้ม และสีส้มตามความเหมาะสม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากนี้อว.จะเตรียมความพร้อมทางด้านอาคารสถานที่และนวัตกรรม ในกรณีที่ต้องดำเนินการเพิ่มเติมเช่น โรงพยาบาลสนามสำหรับสีเหลือง สีส้ม ICU สนาม เพื่อเป็นกำลังหนุน โดยขอให้คณะวิศวกรรมศาสตร์และหน่วยงานอื่นๆเข้าช่วย โดยประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนด้วย รวมทั้งสนับสนุนห้องปฏิบัติการสำหรับการตรวจคัดกรอง และค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน โดยคณะเทคนิคการแพทย์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์เป็นหลัก สำหรับทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวเพิ่มเติมว่าที่สำคัญอว.จะสนับสนุนข้อมูลและระบบบริหารจัดการเชิงพื้นที่ โดยให้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าที่ดำเนินการอยู่แล้วสำรวจพื้นที่และจุดเสี่ยง โดยอาศัยประสบการณ์ที่เคยทำมาแล้วที่จังหวัดสมุทรสาคร นอกจากนี้อว.ได้ปรับงบประมาณที่มีอยู่มาสนับสนุนนวัตกรรมการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรแนวหน้าโดยเฉพาะอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์เช่นหน้ากาก N95 ชุดหมี PPE หน้ากากความดันบวกสำหรับบุคลากรการแพทย์ PAPR High Flow Oxygen System เครื่องวัดออกซิเจนระบบเอ็กซเรย์ภาคสนามเคลื่อนที่เป็นต้น โดยให้หน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนับสนุนนวัตกรรมที่ใช้งานได้และมีสายการผลิตแล้วมาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งทำงานร่วมกับเอกชน ทั้งนี้หน่วยงานที่มีนวัตกรรมและบริหารจัดการข้อมูลเพื่อสนับสนุนการทำงานของสบค.ซึ่งมีสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA และศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือทีเซลเป็นต้นค่ะ